หัวขโมยย่ามใจลักทรัพย์ภายในร้านผลไม้ถึง สาม ครั้งค่ะ กล้องวงจรปิดภายในร้านขายผลไม้ที่ตั้งอยู่ภายในตลาดสดเทศบาลตำบลท่ายาง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี จับภาพคนร้ายขณะเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ภายในร้านไว้ได้ โดยเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางคืนวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยการก่อเหตุครั้งนี้ คนร้ายได้ทรัพย์สินเป็นโทรศัพท์มือถือ และทรัพย์สินอื่นๆติดมือไป กระทั่งผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากเจ้าของร้านให้ช่วยนำเสนอข่าวไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ต่อมาเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งห่างกันเพียงแค่ สี่ วัน กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเป็นคนร้ายรายเดียวกัน เข้ามาก่อเหตุเข้ามาค้นทรัพย์สินภายในร้านอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ได้ทรัพย์สินไปเพียงเล็กน้อย และเจ้าของร้านเกรงว่าหากเก็บทรัพย์สินและของมีค่าเอาไว้ภายในร้านช่วงกลางคืน คงจะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอน ที่สำคัญการเข้าไปขโมยของในครั้งนี้ แม้แต่น้ำโพลาริสเพียงขวด คนร้ายยังขโมยเอาไป นายสาธิตศรีปัญจังอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอท่ายาง เจ้าของร้านผลไม้ที่ถูกคนร้ายเข้าไปก่อเหตุเล่าว่า ก่อนหน้านี้เคยมีของหายภายในร้านอยู่เป็นประจำ ตนจึงตัดสินใจซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้ง เพื่อตรวจสอบความเคลื่อนไหวภายในร้านในช่วงเวลากลางคืนหลังปิดร้าน แต่เมื่อช่วงคืนวันที่ สิบห้า กันยายน กล้องสามารถบันทึกภาพของคนร้ายที่นุ่งกางเกงขาสั้น ปีนตะกร้าที่วางเรียงไว้อยู่ด้านหลังร้าน แล้วเข้ามาก่อเหตุขโมยทรัพย์สิน โดยได้โทรศัพท์ยี่ห้อซัมซุงหนึ่งเครื่องแล้วหลบหนีไป และส่วนเมื่อคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน คนร้ายได้ทรัพย์สินของมีค่าไปเพียงเล็กน้อย และที่แปลกใจไปกว่านั้นคือ คนร้ายยังขโมยน้ำดื่มโพลาริสหนึ่งขวดติดมือไปด้วย นายสาธิตกล่าวต่อว่า ก่อนหน้านี้ตนจะติดกล้องวงจรปิด พระบูชาที่ตนตั้งไว้บูชาและสิ่งของมีค่าอื่นๆก็ได้หายไป สำหรับร้านผลไม้ที่ถูกคนร้ายก่อเหตุในครั้งนี้ ตั้งอยู่ด้านหน้าของตลาดสดเทศบาลตำบลท่ายาง ติดกับถนนใหญ่สายกลาง มีรถลาวิ่งผ่านอยู่ตลอด แต่คนร้ายก็ยังลงมือก่อเหตุ สาม ครั้งติด ซึ่งที่ผ่านมาร้านอื่นๆก็เคยถูกคนร้ายเข้าก่อเหตุในลักษณะเดียวกัน จึงคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ และทราบทิศทางในการเข้ามาก่อเหตุในแต่ละครั้ง ซึ่งล่าสุดตนได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดตามสืบสวน นำตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี